ตรงนี้อันนี้เป็นกุฏินะครับ พระอาจารย์อยู่กุฏินี้
อยู่
อ๋อ
ที่อยู่ในที่ชั้นสาม
อ๋อ
ที่ทำงานต้องทำคอมทำอะไรอยู่
อ๋อฮะนะพื้นที่เราเนี่ยไปถึงนู่นเลยใช่ไหม
ครับ
ไปนู่นเลยอืม
วัดเริ่มต้นจากไม่มีอะไรตอนอาตมาภาพมาอยู่มีศาลาโบสถ์
อ่าฮะ แล้วต้นไม้เป็นอย่างนี้ไหม
ศาลาเก่าๆ ก็มาปลูกเพิ่มเติมมาครับ
หรือว่า อ๋อมันต้นอะไร
อันนี้บริเวณเราเป็น จุดที่ชาวบ้านก็ ด้านทิศตะวันออกก็จะเป็นกับที่ของโยม
อ๋อ
ที่เอกชน
อ่า
ตอนนี้กำลังมีแนวคิดว่าขอพื้นที่เขาอยู่เหมือนกัน
อ๋ออืม
เพราะอยู่บริเวณด้านหน้าโบสถ์พอดี
ครับอืม
ด้านนี้ก็เป็นถนนหลังก็เป็นอุทยานแห่งชาติเอราวัณ
อ๋อ
แล้วก็เป็นทางรถไฟ
ทางรถไฟอยู่ด้านหลัง
ซึ่งที่ บริเวณด้านหลังวัดเนี่ยค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์อยู่พอสมควรเนาะ
อ่าฮะ
ในหน้าแล้งเนี่ยเมื่อเดินขึ้นไปอาจจะพบสัตว์ป่า
โอ้มียังมีอยู่นะ
เลียงผา
อ๋อ
มีชะนีไก่ป่าอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะแล้วเขาลงมาด้านล่างนี้ไหมฮะ
ลงถ้าอย่างหน้าฝนเนี่ยหมูป่าก็จะลง
อ๋อ
มากินหน่อไม้มาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อฮะ อันนี้เราต้องทำอะไรอีก
ก็จะมีการเพิ่มเติมเพราะว่าตอนภายหลังเนี่ยจะมีพระจำนวนเยอะขึ้นก็จะมีการสร้างกุฏิแล้วก็
บ้างนะ อืม ครับ
ปรับภูมิทัศน์หลายๆอย่าง และสร้างกุฏิให้เพียงพอต่อพระที่อยู่อาศัย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็อยากจะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอีกหลังหนึ่ง
อืม
เพราะว่าที่วัดเนี่ยจะมีโยมมาถือศีลปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยประมาณสัก40 คน
อ๋อ
ครับนี่ก็เป็นทางขึ้นเจดีย์อธิษฐานสำเร็จหรือพระธาตุเจ้าจอมมอญซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ช่วง ในการบูรณะซ่อมแซมกันอยู่ยังเติมเต็มกันอยู่ครับยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
อ๋อตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเก่าแก่นะ
ครับ
นะจุดเก่าแก่ของวัด
โยมก็จะเห็นว่าบริเวณนี้ก็จะ มีสิ่งปลูกสร้างนะซึ่งวัดเราจะเน้นวัสดุธรรมชาติ
อ๋อฮะ
อันนี้ก็จะมุงด้วยใบพวงเรียกว่าใบพวงนะ
อ๋อใบพวงนะ
ใบพวงเป็นไม้ต้นพวงเนี่ยเป็นไม้ตระกูล ที่เกิดขึ้นในป่าดิบแล้งซึ่งดิบแล้งป่าดิบแล้งนี่เป็นป่าในเมืองกาญต้นพวงนี่เป็นไม้ตระกูลเต็งรัง
อ๋อ ครับ
ครับ
ฮะ
อันนี้เนี่ยถ้ามาหน้าร้อนเนี่ยเราจะรู้ว่ารู้สึกว่าอุณหภูมิตรงเนี้ยจะ drop กว่าข้างนอกพอสมควร
เจ็ด โอ้ คือจะเย็น
จะเย็น
จะเย็น โอ้น่าจะเย็นตรงนี้เขาเป็นธรรมชาติ
หินธรรมชาติเลยครับ
หินธรรมชาติแบบคล้ายๆกับธาตุดินแขวนอะไรแบบนั้นนะฮะ
ใช่ใช่แต่เดิมนั้นเนี่ยตอนที่เรามาในก่อสร้างเพิ่มเติมเนี่ย
ครับ
พยายามจะปรับดินลงไปอีกแต่ว่าก็หินก็เล็กลงเล็กลงแต่ว่าโยมเนี่ยกลัวว่าหินจะกลิ้ง
อ๋อ
ก็เลยเอาไว้แค่นั้นแต่
อืม
เรียกเป็นหินธรรมชาติเลย
อันนี้ เก่าแก่ประมาณกี่ปีอะ
ที่จริงเนี่ยก่อสร้างในยุคอาตมาภาพเริ่มต้นประมาณปี
โอ้
55 แต่เดิมเนี่ยดำริคนมอญเนี่ยจะก่อสร้างพระธาตุเจดีย์องค์ใหญ่ซึ่งจำลองพระธาตุเจดีย์ชเวดากองมาเราก็ให้แนวคิดว่าเจดีย์พระธาตุเนี่ยไม่ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่
55 อือ ครับ อืม อ๋อ
แต่อยู่ว่าสิ่งที่เราประดิษฐาน ไว้อยู่ที่ใด
ครับ
ที่เหมาะสมหรือไม่
อือฮึ
หรือว่าสิ่งที่ก่อสร้างนั้นเนี่ยเราบรรจุอะไรไว้
อืม
ซึ่งแต่เดิมก้อนหินตรงนี้ในอดีตนั้นเนี่ยจะมีต้นไม้ขึ้นเนาะ
ครับ
จะ ในวันสำคัญทางศาสนาจะมีลูกไฟลอยอยู่
โอ้เนี่ยนะฮะ
เจริญพร
โอ้จะมีต้นไม้ขึ้นหมายถึงว่าขึ้นบนหินเลยนะ
มีต้นไม้ บนหินเลย มีไผ่มีต้น
อ๋อฮะ โอ้
จำไม่ได้ว่าต้นอะไรแต่ว่ามีต้นไม้ขึ้น
อ๋อแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็เอาออกนะก็จะเป็นหินแบบนี้อันนี้นี่เป็นหินที่เคลื่อนมาหรืออยู่ตรงนี้เลย
เอาออก แต่ว่า ไม่ทราบไม่มีใครทราบประวัติเลยเพราะว่ามันอยู่มาดั้งเดิมเลย
เหรอ แต่อยู่มาดั้งเดิม
ดั้งเดิมเลย
โอ
ดั้งเดิม้เลยไม่มีความ
ก็เป็นหินก้อนนี้มาเลย
เก่าแก่
อ่าฮะแล้วมีคนมากราบไหว้ขอพรเขาประสบความสำเร็จอะไรบ้าง
ใช่ค่อนข้างคือจริงๆแล้วเนี่ย เจดีย์เนี่ยมีชื่อเป็นมอญนะซึ่งยาวมากแล้วก็เรียกยาก
ฮะ
แต่ว่าด้วยความที่คนตั้งแต่ก่อสร้างเลยเนี่ย
ครับ
คนมากราบไหว้ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยก็
ครับ
มีความสำเร็จกลับไปเราเลยตั้งชื่อว่า
อืม
เจดีย์อธิษฐานสำเร็จ
อืม
หรือมีชื่อภาษาไทยแบบว่าพระธาตุเจ้าจอมมอญ
ชาติเจ้าจอมมอญ
ซึ่ง ภายในเนี่ยประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระญาณสังวร
โอ้สมเด็จพระสังฆราช
แล้วก็พระธาตุที่ได้
อืม
ประทานมาจาก ผู้นำสงฆ์ที่ประเทศพม่า
โอ้ฮะฮะ
แล้วก็ความอัศจรรย์ที่เล่าให้ฟังเนี้ยแม้สร้างเจดีย์ขึ้นมาแล้วเนี่ย บางครั้งก็ยังมีลูกไฟลอยอยู่ในวันสำคัญใหญ่ๆ
โอ้ ขึ้น
ที่เนี่ย
ตรงไหนฮะลูก
บริเวณเนี้ยป่าบริเวณเนี้ยจะลอย
อ๋อป่าเป็นลูกไฟขึ้นเลยโอ้ฮะนะฮะนี่พอพูดแล้วยังขนลุกเลย
ครับ
นะเนี่ยนะฮะเพราะว่าดูแล้วเหมือนกับว่านะแม่ร่มเย็นนะ
ถ้าโยมเข้ามาแค่นี้โยมจะเหมือนว่าไปพม่าประเทศเลย
แล้ว นะ อ๋อฮะฮะ
ปรับไปอีกโลกเลยเหมือน
โอ้ จะพยายามจะทำให้ลักษณะอย่างนั้นใช่ไหมฮะแล้วส่วนใหญ่ก็จะมี
แต่ เราพยายามคิดว่าเราจะใช้สถาปัตยกรรมท้องถิ่น
ท้องถิ่น
ซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไว้ว่าที่นี่มีคนมอญ
อ๋อ
คนไทยยวนอยู่
ครับ
ศิลปะหรือสถาปัตยกรรมจึงร่วมกันทั้งสองฝ่าย
รวมกันทั้งสองฝ่ายนะฮะก็ดูแบบเป็นธรรมชาติดี
ร่วมกันทั้งสองฝ่าย และบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ใช้ในการปฏิบัติธรรมนะของญาติโยมที่ถือศีลอุบาสกอุบาสิกาสวดมนต์ไหว้พระ
อืม ก็มาตรงเนี้ยนะฮะโอ้ฮะเป็นที่โล่ง นะ
ตอน
ฝนตอนฝนนี่อยู่ยังไงอะฮะอย่างนี้
ก็ด้านในได้
ด้านไหนได้แต่เราอยากให้เป็นสถานที่แบบนี้โล่งๆนะแล้ว
โล่งๆแล้วก็ใช้เวียนเทียนใช้ในการบำเพ็ญภาวนาอะไรๆ
ผมถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่า แดดออกเนี่ย มันจะร้อนไหมฮะหรือว่าได้ร่มจากนะร่มไม้
ต้นไม้ ก็ส่วนหนึ่งพอเดียวที่ตะวันตกอยู่อาทิตย์นี้ถ้าตอนบ่ายก็
โอ้ย
จะร้อนนิดนึงร้อนนิดนึง
ร้อนนิดนึง
แต่ว่าโดยภาพทั่วไปก็ไม่ได้ร้อนจนทนอะไรไม่ได้
นะ อ๋อ
สัญจรได้ไม่ได้
ฮะแต่ ก็ดูอยู่โล่งเหมือนกับว่าตรงนี้ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้อะนะเลยเขียวชอุ่มไปหมดเลย
นี่ เจริญพร
นะฮะนี่
ในครั้งเมื่อตอนเริ่มสร้างนี่เนาะโยมความศักดิ์สิทธิ์เริ่มมันเริ่มจากตรงนั้นเนาะ
ครับ อือฮึ
หลวงปู่หอมซึ่งเป็นทายาทหลวงพ่อตมะเป็นหลานหลวงพ่อตมะ
ครับ อ๋อฮะๆอืม
ท่านทำพิธีสวดถ อนสิ่งต่างๆแล้วก็บรรจุพลังแล้วตอนนั้นเนี่ย พระเทพ เจ้าคุณที่เป็นเลขาสมเด็จพระสังฆราช
ครับ
เดินทางมาบรรจุตอนเริ่มสร้างเนี่ยคนมอญตอนที่เป็นดินเละๆ
อืม
คนมอญเขาจะถอดรองเท้าแต่ข้างล่างเลยเขารู้บริเวณนี้คือสถานที่สำคัญต่อไปก็จะถอดรองเท้าแต่ข้างล่างเลย
อืม อือฮึ
แล้วก็เดินขึ้นมา
ขนาดเป็นดินอะเนาะ
เอาหินมาเอาทรายมา
อ๋อเขายังถอดรองเท้าเลยอืม
ใช่เอาทรายเทินหัวหินเทินหัวโยม
โอ้
ไม่ได้เอาหิ้วมาอย่างเราด้วย
เออๆเออ
เทินหัวเข้ามาอิฐ ผู้หญิงเขาขึ้นมาไม่ได้ก็เอาเทินหัวขึ้นมาด้านล่างแล้วก็ส่งให้ผู้ชายขึ้นไปด้านบน
เออ
แล้วตอนที่ก่อเลิกด้านชั้นแรกข้างล่างเนี่ยคนมอญเนี่ยเขาจะไม่เหมือนคนไทยนะเวลาในการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุบรรจุที่ฐาน เราก็ถามเขาว่า ทำไมต้องบรรจุที่ฐานปกติคนไทยบรรจุที่ยอดหรือป้องที่ไหนด้านบน
ครับ
เขาบอกว่าถ้าอยู่ที่ฐานเนี่ยเวลาเจดีย์โค่นหรือล้มลง
อืม
พระธาตุก็จะไม่กระเด็นไปไกล
โอ้โฮยังอยู่กับที่
อยู่กับที่แล้วตอนที่บรรจุพระธาตุครั้งแรกเนี่ยญาติโยม
อ๋อ อืม
ความศรัทธาของคนมอญนะก็จะ บูชา พระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยด้วยสิ่งสูงสุดของตัวเอง
ครับ ครับ
คือเอาผม
อืม
ผู้หญิงก็จะตัดผมแล้วก็พันด้วยทองคำ
ครับ
พันบางคนมีสร้อยมีกำไลมีแหวนเล็กๆ
อืมๆ
ก็จะพันแล้วก็ใส่บูชาพระธาตุไว้
โอ
นั้นเนี่ยในเนี้ย
้
ก็โยมก็บรรจุทองคำไปอยู่พอสมควร
อยู่ในนี้โอ
ใช่เพื่อบูชาพระธาตุ
้ โอ้ครับนี่ครับๆนะ
แล้วตอนยกฉัตรที่คนเป็นพันคนเลยโยมเต็มมาเลยแล้วก็นอนทอดตัวให้พระเหยียบยาทางยาวที่หน้าเกียรติมาเนี่ย
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ต้องเดินบนตัวคนมา
อ๋อครับ
จะนอนทอดกายให้เหยียบ
อืม นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของวัด
ครับ
นะ
ด้านนี้ก็ด้านที่เป็นพระนอนเนี่ยเป็นพระบูชาพระคุณแม่
อะฮะ
เนาะสร้างเมื่อวันแม่วันที่12สิงหาปี
อ๋อ ครับ
59อันนี้ก็พระบูชาคุณพ่อปี60
นะ โอ้โฮอันนี้เรามีวางไว้หมดเลยนะนะพระคุณแม่พระคุณพ่อ
ใครมาที่นี่ก็จะได้กราบแม่กับพ่อด้วยมากราบพุทธรูปก็เหมือนได้กราบแม่กับพ่อด้วยเช่นเดียวกัน
โอ้ อ๋อนะครับ
และองค์นี้ก็เป็นพระสังกัจจาย
อืม
เศรษฐีทันใจเนาะ
นะเศรษฐีทันใจ
ปั้นภายในวันเดียวคืนเดียวเสร็จ
อ๋อ อ๋อวันเดียวเสร็จก็เรียกว่าเป็นทันใจเลยอะแหละ
ก็จะหน้าเศรษฐีทันใจ
นี่ครับ เศรษฐีทันใจ
ซึ่งเริ่มปั้นตั้งแต่10
อืม
โมงเสร็จตี 1
โอ้10 โมงเสร็จตี 1อันนี้
โยมก็มาช่วยกันปั้นตลอดเวลาที่ปั้นเนี่ยพระกับโยมจะสลับกันสวดมนต์ตลอด
โอ
เวลาจนแล้วเสร็จ
้ นะใครมาขอก็จะได้ดังใจนะฮะทันใจเลยเป็นเศรษฐีทันใจ
เป็นเศรษฐีทันใจ
เนี่ยฮะพระสังกัจจายนะหรือพระสังกัจจาย นะ อ๋อนะฮะแล้วองค์เนี้ยพระอาจารย์นะ
อ๋อ อันนี้เป็นพระรูปใหม่แต่ธรรมะที่เป็นธรรมาสมอญ
องค์นี้ ใหม่เนาะแต่ว่าอันเนี้ยเก่าแน่
ไม่ใช่จ้ะ
โอ้
ธรรมะที่ใช้แสดงธรรม
โอ้ฮะอันนี้พระอาจารย์เคยขึ้นแสดงธรรมไหม
ใช่ใช้ในการแสดงธรรมแล้วก็จะมีการสวดคาถาต่างๆก็จะใช้ธรรมะนี้
เคย โอ้ธรรมะนี้ของไทยหรือว่ามาจากต่างประเทศนะ
ของพม่าของมอญที่พม่าจ้ะ
ของพม่านะ โอ้ฮะเขาทำสวยเลยนี่นะพระอาจารย์ได้ขึ้นธรรมะนี้กี่ครั้งฮะ
เขาหลายครั้งอยู่เหมือนกัน
หลายครั้งอยู่ก่อนเนี่ย <laughs> นะสวยเลยฮะนะเป็นของเก่านะพระอาจารย์นะ
ของเก่าของเก่า
ฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่โบสถ์
ไม่ทราบว่าเดินขึ้นไปทางไฟยัง